จะมาติดตามแนวทางของรัฐบาลที่จะกวาดล้างสแกมเมอร์นะฮะ โจรในคราบโจรออนไลน์ โจรที่เรียกว่าหลอกลวง เงินทองทรัพย์สินของประชาชนทั่วโลกไปนับแสนล้านบาททีเดียวนะครับ สวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ
มีมานานนะหลายรัฐบาลปัญหานี้แต่ว่าไม่จบสิ้นสักทีจนกระทั่ง
ครับ
รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยประกาศเป็นวาระแห่งชาติด้วย ตรงนี้พอจะมีความหวังดูจากแนวทางที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ควรจะต้องทำอะไรบ้างอาจารย์
อันดับแรก อันดับแรกถ้าจะให้ความหวังชัดเจนก็ต้องเคลียร์ประเด็นปัญหาบุคคลก่อนนะพี่จิระนะครับมันก็โผล่มาเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ครับอ่า อืม
ผมคิดว่าความความจริงใจ ถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องพิสูจให้ได้ก่อน
ครับ
นะว่าว่าอะไรที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมันมีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเพราะล่าสุดมันก็มีปรากฏหลักฐานมีปรากฏอะไรมาแบบเนี้ยนะครับ ก็ก็ต้องก็ต้อง defend กันให้ชัดเจนนะครับอันนี้อันแรกก่อนคือคือ ถ้าแผนออกมาดีแต่ว่าบุคลากรที่อยู่ในคณะกรรมการยังยังยังไม่ได้เคลียร์หรือว่ายังมีอะไรที่น่าสงสัยเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่น่าเป็นผลดีนะ
ครับ
ครับในในแง่ของทั้งภาพลักษณ์นะครับภาพพจน์ของทีมทำงานและก็ความน่าเชื่อถือ
อืม
นะครับและยิ่งตอนนี้เนี่ยบ้านเราต้องยอมรับว่ามันก็ถูกพัวพันอยู่นะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ตรงกลางที่จิระ
ครับ
นะข้างซ้ายก็ใช่ข้างขวาก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีความสงสัยเอ้ยมีความสงสัยกันว่าไอ้ที่ใช่ใช่เนี่ยซ้ายขวาเนี่ย ไอ้ตรงกลางเนี่ยไปทำหรือเปล่าหรือว่าอ่าเป็นอะไรที่มีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าจริงๆมันมีหลายเรื่องเกี่ยวเนื่องกันนะครับสแกมเมอร์เนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็มีการล่อลวงคนใช่ไหมครับมีการ
ครับ อืม
ค้ามนุษย์พูดง่ายๆนะครับล่อลวงคนมาหรืออะไรมานี่นี่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นเพื่อนของของญาติญาติของทางภรรยาผมเลยพี่จิระ
อืม อ่าอ่า
เป็นคนไทยนะครับแต่งงานอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ถูกออนไลน์แบบเนี้ยคือเขาทำงานเป็นล่ามนะฮะล่ามภาษาญี่ปุ่นอังกฤษล่ามญี่ปุ่นไทยนะครับมีคนติดต่อให้ไปเป็นล่าม
ครับ
ให้มาที่ ที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับนะครับก็บอกว่าไปที่เมืองกาญ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นั่งรถนั่งไปนั่งมานู่นไปโผล่พม่าพี่จิระ
อ่า ทำไมเขายอมเชื่อ
แล้วก็ถูกกักตัว
ทำไมยอมเชื่อที่จะไปตามที่ผู้นี้หลอกลวงได้ง่ายๆครับ
ครับ ครับ เอ่อเดิมเดิมเนี่ยนะโดยอาชีพเขาเนี่ยอาชีพก็เป็น เป็นล่ามอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะและทุกทีมก็จะติดต่อผ่านช่องทางแบบเนี้ยครับอ่าเขาก็ทำแบบนี้แล้วก็เอ่อเขาก็เป็นมาเป็นเป็นอายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับเป็นมาพูดง่ายๆก็คือเป็นมาสิบห้าสิบหกปีอะนะครับ
อืม ครับครับ อืม
แล้วก็ถูกล่อลวงไปก็ก็ยังดีที่อ่าอ่าประสานงานผ่านสถานทูตไทยแล้วก็ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นในทั้งที่นี่แล้วก็ที่เมียนมาด้วยเนี่ยนะครับสุดท้ายก็พาตัวกลับมาได้ก็ให้ทหารหรือให้อะไรเนี่ยช่วยติดต่ออะไรเงี้ยเป็นต้นพี่จิระเนี่ยดูสิครับคือ
อ๋อถูกหลอกเข้าไปในในกวนสแกมเมอร์นี่เลยเหรอฮะ
อ่าใช่ครับกวนสแกมเมอร์นี่เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถูกเอาไปเป็นเอาไปเป็นพวกนี้แต่ว่าเอาไปเป็นล่าม
อืม
คือล่ามอ่ะใช่นะไปแปลภาษาไปนู่นไปนี่ให้แต่ว่าอ่ายังไม่ได้ถึงขนาดค้ามนุษย์ที่ว่าไปทำอ่าอ่าให้ให้เขาไปทำล่อลวงหลอกลวงโทรศัพท์ call center อะไรแบบเนี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเนี้ยเกี่ยวข้องกันโดยใช้เราเป็นศูนย์กลางพี่จิระ
อืม
นะครับอ่าตอนนักแสดงจีนที่โดนไปมันก็ใช้เราเป็นศูนย์กลาง ลงที่สุวรรณภูมิครับ
ทำไมเขาไม่บิดไปลงกัมพูชาไปลง พม่าเลยล่ะฮะ
เออไม่ได้ฮะมันมันโดยตรงมันไม่ได้อยู่แล้วไงฮะเพราะว่าแต่ละประเทศเวลาบินตรงไปเลยมันก็ชัดเจนใช่ไหมฮะแล้วคนเขาก็จะได้คนคือพูดง่ายๆมันล่อลวงอะครับ <laughs> ให้มาลงเมืองไทยแล้วก็นั่งรถเออ
อืม อืม คนไม่อยากไป คนคงไม่อยากไปโดยตรงด้วย
ไม่มีใครอยากไปอยู่แล้วนะครับนี่เขามารู้ตัวว่าเอ๊ะไปเมืองกาญก็ก็ก็ชักเอ๊ะเอ๊ะแต่พอนั่งรถต่อแล้วมันข้ามไปเลยอะครับพาสปงพาสปอร์ตผ่านแดนไม่มีนะฮะค
อ๋อืเหรอ
อผ่านไปเลยพี่จิระ
อ๋อ
ไอ้ที่เขางงคืออยู่ดีๆไปโผล่เมียนมาแล้วเอ้าแล้วตกลงยังไงเนี่ยเออฉันไม่ได้ผ่านทางโดยถูกต้องอะพูดง่ายๆคือถ้ากลับมาก็โดนจับอะถูกไหมครับอ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายก็ประสานงานไปช่วยกลับมาได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่เขาก็คงเข็ดไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันเนี้ยใกล้ตัวมากๆพี่จิระเพราะว่าอ่าอ่าอ่าญาติของของภรรยาเนี่ยโทรมาปรึกษากับภรรยาแล้วก็โทรมาปรึกษาผมนะผมก็ให้คำแนะนำว่าควรจะติดต่ออะไรไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับใกล้ตัวจริง
อืม แต่ครับใคร ใครมีความเสี่ยงเราเราท่านท่านคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยมีโอกาสไหมคนทำงานทั่วไป
ๆมี มีโอกาสเลยครับครับถูกล่อลวงแบบเนี้ยครับก็ล่าสุดเหมือนเกาหลีใต้ใช่ไหมครับเขาก็พยายามซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะนำไปสู่การเขาเรียกว่ามาตรการป้องกันนะครับในขั้นต้นนะว่าถ้าทำได้หรือล็อกมันได้หรืออะไรมันได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่น่าที่จะอ่าเป็นประโยชน์มากกว่าคือถ้าพูดถึงเนี่ยนะครับว่าว่าถ้าสมมุติว่าเรา
ครับ
ที่ที่เราทำกันหรือเกาหลีทำจริงๆก็มีมีสี่เรื่องเหมือนกันอันแรกก็คือให้ความรู้นะฮะให้ความรู้และการป้องกันนะครับแต่ว่า
ครับ
ของเกาหลีเนี่ยเขาเขาประสานงานโดยตรงกับแพลตฟอร์ม ที่มันเป็นตัวต้นโดยเฉพาะเลยนะแล้วให้ประสานงานกันเลยแล้วก็ให้ลบแต่ของเราเนี่ยรอรายงาน <laughs> รอรายงานรอนู่นรอนี่มาแล้วก็ไปลบนะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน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 ไม่ทันนะแต่ถ้าประสานงานไปเลยมีคำค้นหรือคำอะไรแปลกๆเนี่ยเขาประสานงานให้ลบอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่ก็คือถือว่าถ้าให้คะแนนเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆไงคือวันนี้เรามองว่าเกาหลีใต้สิบก็แล้วกัน
ครับ
นะครับของเราทำประมาณหกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อ
นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอีกอันนึงก็คือความจริงจังในการปราบปรามไอ้แก๊งข้ามชาติเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเกาหลีใต้ถ้าเทียบกันนะฮะเราเห็นชอบเทียบกันผมก็เลยไปเอาข้อมูลมาให้ดูเนี่ยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าสูงมาก นะฮะสูงมากก็คือกดดันทางการทูตเลยเห็นไหมพี่จิระเราเคยทำที่ไหนเราไม่เคยทำเราไม่เคยทำนะฮะกดดันทางการทูตเรียกพบเรียกทูตเข้าพบมีการพิจารณาคว่ำบาตรทางการเงินลดการช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเป็นรูปธรรมเลยนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการ
อืม
ยึดเงินเห็นไหมของไอ้ปรินซ์เนี่ยที่อยู่ในเกาหลีแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษ โคกันเลยจอยเลยจอยทีมกับกับกับ กัมพูชานะครับเพื่อที่จะไปจัดการเอานู่นเอานี่หรือเอาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกลับไปดำเนินการกับดำเนินคดีที่เกาหลีเขาก็ยอมรับนะครับว่ามันก็มีคนเกาหลีใต้ที่ร่วมขบวนอยู่ด้วยถูกไหมฮะแต่เขาก็จัดไปแล้วก็ไปดำเนินการลงโทษทางเกาหลีครับอันนี้ถ้าอันนี้สิบเนี่ยของเราก็ เจ็ดหกครึ่ง
ของของ พูดถึง Prince เนี่ยอาจารย์
ครับ
ข้อมูลที่เปิดเผยมาพวกนี้มันเราเชื่อได้แค่ไหนว่าเป็นอย่างนั้นจริงว่า Prince นี่มันเป็นตัวการจริงอาจารย์ตอนถึงตอนนี้จากที่เปิดเผยมาแล้วนะ
เอ่อมันก็ต้องดูเส้นทางการเงินครับพี่จิระใช่ไหมครับคือคือทุกวันนี้เส้นทางการเงินเป็นอะไรที่มันหนีไม่ได้
อ่า
แล้วก็เกาหลีใต้เขาก็ตรวจเส้นทางการเงินเราก็ตรวจได้ครับและเราเก่งด้วยนะครับเราก็เราก็ได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้ข่าวลือเนี่ยมันต้องพิสูจออกมาให้ชัดเจนนะครับมันก็ต้องมีการแถลงกันอะไรกันนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันมีส่วนเกี่ยวข้องก็ปปงก็คงดำเนินการด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับนะส่วนของเราเนี่ยนะครับมันก็มีการตัดไฟตัดน้ำตัดเน็ตอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันก็แต่มันก็ไม่ใช่เป็นแบบเข้มข้นแบบที่เกาหลีเขาทำ
อืม อ่า
มาตรการที่สามคือมาตรการทางกฎหมายและก็การเงิน
ครับ
ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าอ่าอะไรรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นก็คือล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการออกกฎหมายให้ธนาคารเนี่ยรับผิดชดใช้
อืม
กับกับผู้ที่เสียหายด้วยนะครับแบบเดียวกับสิงคโปร์เกาหลีใต้นะฮะส่วนของเรายังไม่มีเห็นไหมของเราเนี่ยแค่มีรายงานมาแล้วก็ไปล็อกบัญชีนะครับเดิมก็สามวันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันก็ทำให้มันเร็วขึ้นภายในหนึ่งวันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับตั้งแต่มีพรกมาสุดท้ายการตอบสนองในเทคโนโลยีซึ่งอันเนี้ยเราไม่มีเรามีไม่เท่าเขาคือเขาใช้ เอ ไอ Deep Learning เนี่ยเข้าไปตรวจจับเลยนะครับโดยเฉพาะเขาจะใช้ เอ ไอ ของเกาหลีใต้ที่ develop ขึ้นมาที่เขาเรียกว่าเป็น fraud detection นะครับ information ก็คือมันต้องยอมรับว่าไอ้พวกนี้มันทำซ้ำถูกไหมพี่จิระ
อืม
นะมันทำซ้ำ มันทำซ้ำพฤติกรรมมันทำซ้ำคือมันปลอมตัวปลอมเสียงปลอมนู่นปลอมนี่แล้วผ่านมาในสื่อ
อืม อืม
อ่าที่มันซ้ำๆ
ออนไลน์ อืม
ไม่มีสื่อใหม่นะมีโทรศัพท์มีเอ่อ Facebook มีนู่นนี่นั่นไปอะไรไปแล้วก็มาในรูปแบบที่ซ้ำๆเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเฟซมันเปลี่ยนเพจเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตรงเนี้ยถ้าให้ เอ ไอ มัน learning เอ ไอ มันจะฟ้องมาว่าไอ้ตัวเนี้ยผิดปกติทันทีซึ่งตรงเนี้ยเกาหลีใต้เขาใช้อยู่นะครับอ่า
อ่า
อ่ามีของธนาคารเพื่อจับตรวจจับโกงที่มันเป็น pattern ที่พอจับได้แต่มันเป็นรูปแบบใหม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันจะมาหลายรูปแบบแต่รูปแบบทั้งหมดมันจะสามารถที่จะวิเคราะห์และนำไปสู่ว่า at the end เนี่ยมันคือมันคือการฉ้อฉลในลักษณะแบบเนี้ยส่วนของเราเนี่ยยังไม่มีถูกไหมครับเรามีแค่โทรศัพท์
อืม
แค่ล็อกเบอร์ <laughs> พูดง่ายๆตอนนี้ใช่ไหมครับก็มีประสานงานกับทางอะไรนะ push call นะฮะแล้วก็มีแบบมีเบอร์แปลกๆมาอย่างอย่างของโทรศัพท์มือถือค่ายของผมเนี่ยถ้าเป๊เบอร์แปลกๆมาแล้วไม่มั่นใจก็แจ้ง นะฮะโทรแจ้งแต่ มันต้องรับสายก่อนนะพี่
อืม
ต้องรับสายก่อนแล้วพอสงสัยก็กดไอ้ไอ้ star หนึ่งอะไรต่างๆเขาเนี่ยมันก็จะไปรายงานว่าไอ้เบอร์ที่คุณรับมาสักครู่เนี่ยเป็นยังไงมันไม่ใช่ป้องกันใช่ไหมถูกไหมมันต้องป้องกันไม่ให้ไอ้เบอร์พวกนี้มาลุกลุกรานเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับของเราก็จะมีระบบเครือข่ายก็บล็อกเบอร์มีลิงก์ดูลิงก์แต่ว่าก็เน้นที่รับแจ้งเหตุคือต้องให้เหตุมันเกิดก่อนซึ่งตรงนี้คือปัญหาครับพี่จิระผมเคยเรียนถามในคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายเรื่องแล้วเฮ้ยทำไมคุณไม่ไปจัดการให้มันไม่เกิดเขาบอกว่ากฎหมายไม่ได้อำนาจ
ครับ อืม อืม
นะกฎหมายอย่างเดียวเลยครับถ้าเราไปแจ้งความครับเสียหายหรือยัง
อ่า
ถ้าไม่เสียหายเขาไม่รับแจ้งความพี่จิระอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นกฎหมายตรงนี้ต้องเปลี่ยน
อืม
นะเป็นการป้องปรามป้องกันไม่ให้เกิดไม่ใช่ว่ารอให้เสียหายแล้วไปเกิดมันจบไปละอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูรูปแบบมันจะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าให้คะแนนไปเนี่ยผมก็คิดว่าอ่า
ครับ
เอาตั้งแต่เทคโนโลยีเอาตั้งแต่กฎหมายเอาตั้งแต่วิธีการกระบวนการเนี่ยของเรามันต้องปรับปรุงอีกเยอะ
แต่เอาจริงๆเนี่ยได้ถ้าจะถ้าเอาจริงเนี่ยทำได้
นะครับมันมันไม่ ถูกต้องครับทำได้เลยนะครับพูดง่ายๆก็วันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ เอ ไอ นี่มันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่หาซื้อไม่ได้มันก็หาซื้อได้อะแล้วก็เอามา develop เองพัฒนาเองนะเป็นเสียงภาษาไทยเป็นอะไรไปมันก็มันก็จับได้อยู่ดีอย่างนี้เป็นต้นเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยส่วนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องผมเข้าใจว่ามันยังกระจัดกระจายครับพี่จิระ
ครับ ครับ
นะอย่างไอ้เรื่อง เอ ไอ หรือ Deep Learning เนี่ยที่จะเอามาจัดการเนี่ยตกลงให้ใครอ่ะให้แบงก์ชาติเหรอ
ครับ แต่ก็มีข่าวว่ารัฐบาลตอนนี้เอาจริงเอาจังแล้วเนี่ย
หรือจะให้หน่วยงานไหน
เอ่อดำเนินการหลายอย่างรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะตั้งกรรมการ ตั้งหรือยังผมไม่แน่ใจกรรมการที่มีรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยเป็นประธานซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็
ครับ ถูกครับ
บอกว่าจะดำเนินการเด็ดขาดเลยสื่อโซเชียลก็วิจารณ์บอกว่าเนี่ย แบบทำงานแบบว่า หน้าแดงแต่แรงไม่ออก <laughs> นี่ก็วันนี้ก็ปากจัดเหลือเกินนะ
<laughs>
มันมันมีความหวังบ้างไหมฮะ
คือ ครับ อ่าถ้าพูดถึงเรื่องตั้งกรรมการอย่างเดียวไม่ต้องมีความหวังนะครับอย่าไปหวังอะไรมันไม่ได้ครับนะมันต้อง
อ่า
develop ที่ระบบพี่จิระมันไม่ได้ระบบมันไม่ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้จัดการที่คณะกรรมการคณะกรรมการมันทำไม่ได้พี่จิระ
อ่า อ่า กับ
อันนี้มันต้องทำที่ระบบหนึ่งต้องหาองค์กรที่รับผิดชอบ integrate บูรณาการทุกเรื่องเข้ามาก่อนวันนี้ถามว่าใครอ่ะพี่
อืม
นะต่างคนก็ต่างรับคนละหย่อมถูกไหมฮะแบงก์ชาติเขาก็ไม่ใช่นั่นนะเขาก็มาทำเขาก็แก้ปัญหาของเขาอยู่แต่เป็นแก้ที่ปลายเหตุก็คือมีแบงก์ใช่ไหมฮะมีเปิดธนาคารบัญชีม้าห้าสีของเขาเนี่ยม้าห้าสีของเขาเนี่ยนั่นก็แปลว่าความผิดมันกำลัง
อ่าอ่า ครับ อืม อืม อืม
process อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีระบบไหนที่เข้ามาตรวจสอบ
อ่า อืม
อ่า เอฟ ดี เอฟ ดี เอส เนี่ยไอไอ fraud detection
อืม
system เนี่ยที่ตัว เกาหลีใต้หรือว่าสิงคโปร์เขาพยายาม develop เอ ไอ ขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบบูรณาการและมีอำนาจในการสั่งการแบงก์ชาติสั่งการปปงสั่งการทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยให้ได้
กับ ดี อี
โดยที่ต้องไม่ใช่กรรมการครับ
ดี อีเป็นแกนได้ไหมฮะ ดี อี ดี อี ตัวนี้ก็ไปประกาศศึกกับแพลตฟอร์มอยู่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ให้ความน้ำหนักเรื่องนี้
ถูกถูกครับมันก็มันก็แยกกันไปพี่จิระเห็นไหมว่าไอ้
อืม
ดี อี เนี่ยเขาก็คุมแพลตฟอร์มนะเขาก็คุมทางด้านเกี่ยวกับอ่าอ่าดิจิทัลอ่าที่มันเป็นสารสนเทศนู่นนี่นั่นเฉยๆแต่เขาไม่ได้มีอำนาจควบคุมจับกุมลงโทษหรือว่า
ครับ อีคอมเมิร์ซ อ่า
ดำเนินการอะไรแบบนี้นะครับของเราสิ่งที่เราขาดเนี่ยก็คือองค์กรกลาง
อืม อืม
และต้องถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้แล้วมอบอำนาจไปอะไรไปไม่มีทางอะครับเพราะมันไม่มีคนทำงานประจำและคนที่ทำงานมันก็ต้องทำงานมากกว่ามากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมพี่จิระซึ่งมันก็ต้องให้คอมพิวเตอร์ระบบเอ
ครับ
ไอ ระบบคอมพิวเตอร์เป็นคนทำงานครับอ่าต้องต้อง analyze ต้องอะไรต่างๆมันรอให้มันเกิดขึ้นหรือรอให้โทรไม่ได้ ครับ
ตำรวจไซเบอร์เอาไม่อยู่ใช่ไหมตำรวจไซเบอร์
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องก็ต้อง ไม่ได้ครับตำรวจไซเบอร์นี่ก็คือต้องมีอ่าการอะไรนะอ่าให้ข้อมูลก่อน
อืม
นะให้เบาะแสก่อนนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ไปตามจับตามนู่นตามนี่อันเนี้ยได้แต่ว่าไอ้ตัวที่จะไปป้องกันว่าอ่าวันนี้มันมีไอ้เพจ
ครับ
แปลกๆแบบนี้ออกมาอีกพันเพจอย่างเงี้ยครับไอ้พวกเนี้ยนะครับมันมันเวลามันทำมาเนี่ยมันไม่ได้ทำเป็นหนึ่งสองเพจพี่จิระ
อ่า
มันทำเพจแบบเดียวกันสมมุติว่าอันหน้าที่มันหลอกว่าให้ลงทุนกับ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 หน้าบริษัทแต่หน้าคุณวิกรมสมมตินะหน้าคุณวิกรมหน้า
อ่าอ่า
ซี พี หน้านู้นหน้านี้ไปมันทำออกมาเป็นร้อยเลยพี่จิระ
อ่า
นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็กระจายยิงออกไปซื้อ
อืม
ad ซื้ออะไรเลยนะพี่จิระ
อืมอืม
อย่างเงี้ยแล้ว มันจะไปตามได้ยังไงเพราะนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่ไปจับ
แพลตฟอร์มต้องรับผิดชอบด้วยพูดถึงต้องมีกฎหมายให้แพลตฟอร์มรับผิดชอบจ่ายค่าชดใช้ด้วยถ้าเกิดถ้าเกิดมันมาหลอกลวงผ่านแพลตฟอร์มพวกเขานะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ เพราะคุณก็คือสื่อที่นำไอ้พวกนี้ไปไปไปหลอกลวงไปล่อลวงนะครับซึ่งตรงนี้กฎหมายตรงนี้มันก็ต้อง
อืม ครับ
develop ขึ้นมาครับว่าให้มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดแล้วก็ต้องให้บริษัทพวกนี้มันรับผิดชอบวางเงินวางอะไรไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือต้องบังคับให้บริษัทที่ทำแพลตฟอร์มมารับผิดชอบด้วยครับก็เหมือนกับที่อเมริกาเขาก็พยายามใช่ไหมที่ให้พวกแพลตฟอร์มพวกนี้มารับผิดชอบที่มันมี
ครับ
เอ ไอ ตัวหนึ่งของ
อ่า
Facebook หรือไงเนี่ยที่มันไปหลอกล่อลวงเลย
ครับ
เอ ไอ ไปล่อลวงเลยอ่ะจนคนคนนี้แบบเขาเขา
อืม เข้าใจ
คิดว่าเป็นเป็นเป็นคนจริงๆอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อ่า คราวนี้ตอนนี้มันกลายมาเป็นเรื่องการเมืองแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่า
ครับ
ข่าวการตั้งคณะกรรมการมีรัฐมนตรีช่วยคลังเป็นประธานเนี่ยก็ไปถูกโยงว่าท่านเองก็เคยเป็นบอร์ดของบริษัทที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าตรงนี้มัน
ครับ
มันมันมัน มันจะมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วอาจารย์นี้
ครับ
มันจะเคลียร์กันยังไงอาจารย์แล้วก็มันน่าเชื่อถือแค่ไหนข้อกล่าวหาพวกนี้ฮะ
ใช่ครับถ้ามันก็ต้องดูว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะฮะคือถ้าเป็นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องสมมุตินะฮะถึงแม้ว่าถึงแม้ถึงแม้ว่าไม่ใช่ไม่ได้มีส่วนได้เสียผมคิดว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีช่วยผมต้องพิจารณาตัวเองพี่จิระ
อ่ะ ทำไมล่ะครับก็ไม่เกี่ยวเราไม่ได้ทำ
เพราะผมก็ เขามันเขามีชื่อมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
อ่า
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
คืออาจจะไม่รู้ว่าการ
ครับ
ในพวกโจรสแกมเมอร์แต่ว่าถูกดึงเข้าไปเป็นบอร์ดของบริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแค่นั้น
ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเผลอไปก็ต้องคลีนเคลียร์ตัวเองอะครับเคลียร์ยังไงก็ต้องก็ต้องไม่ให้เรือมันมีปัญหาถูกไหมครับอ่าก็ต้องก็ต้องยอมอะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเอาผมนู่นผมนี่ก็
ก็ก็พอแล้ว อืม อืม
ก็ที่ผ่านมาไอ้ไอ้ที่ไม่ยอมเนี่ยพังกันไปเท่าไหร่แล้วพี่จิระ
อ่ะเออเออ
ถูกไหมครับเอ่ออ้างอ้างความบริสุทธิ์หมดอะผมไม่เห็นไม่มีใครยอมรับสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันจะเป็นอะไรที่อันนี้ต้องยอมรับนะมันไม่เหมือนพรรคการเมืองเก่าแก่พรรคหนึ่งนะพรรคประชาธิปัตย์นะพี่จิระ
อ่ะ อ่ะ ครับ อ่ะอ่ะอ่ะ
นะเห็นไหมถ้า ว่าพรรคประชาธิปัตย์เวลาเขาเกิดปัญหาแบบเนี้ยคนที่มาจากประชาธิปัตย์ทุกคนเนี่ยเขาจะพิจารณาตัวเองก่อนเพื่อนเลยนะ
อ่ะ
อย่างคุณ
อ่ะ
ที่เป็นผู้ว่ากทมคุณอภิรักษ์
อ่ะ
เรื่องรถเรือดับเพลิงรถดับเพลิงใช่ไหมฮะพอมีปัญหาเขาลาออกก่อนเลย
อ่ะ ครับ
สุดท้าย เขาเขาไม่ได้ปล่อยให้ถึงที่สุดแต่เขาลาออกรับผิดชอบอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือรัฐมนตรีอะไรที่เกี่ยวข้องในกระทรวงเกษตรเนี่ย
อืม อืม วิทูล วิทูล
ครับพอถึงเวลาก็ลาออกเลยครับถ้ามีปัญหาแม้จะแม้ว่าในท้ายที่สุดไม่ผิดก็ตามถูกไหมนี่คือความรับผิดชอบเบื้องต้นเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ภาพพจน์มันเสียหายของเราอะเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องดังกล่าวแบบเนี้ยมันหายไปเยอะนะมันหายไปนานทีเดียวไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นในลักษณะนี้
อ่ะ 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 เอ่อตอนนี้ทางออกก็คงเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมว่า อาจจะต้องดูความเหมาะสมตรงนี้
ครับ
การเป็นกรรมการแต่ว่ากระบวนการที่จะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าเรื่องการตั้งคณะกรรมการเยอะเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งผมยังไม่เห็นความชัดเจนตรงนี้ซึ่งจริงๆมันควรจะชัดเจนได้ตั้งแต่ต้นถูกไหมครับมันต้องชัดเจนตั้งแต่ต้นเพราะว่าคนที่ทำงานด้านเนี้ยคุณมาอยู่แล้วเนี่ยคุณเรียกเข้ามาได้เลยว่าเฮ้ยมันมีช่องว่างตรงไหนและคุณก็ไปอุดช่องว่างอย่างเช่นวันเนี้ยผมยังไม่ได้เป็นคณะทำงานผมยังรู้เลยไม่มีใครสั่งการตรงกลางมีคนรับผิดชอบตรงกลางแต่ละคนทำในหน้าที่ของตัวเองแล้วพอถึงเวลาจะสังเกตเห็นไหมต่างฝ่ายต่างบอกว่าฉันเวลามา present น่ะฉันทำของฉันน่ะสุดยอดแล้ว แล้วก็ไม่ได้พูดว่าไอ้ส่วนที่มันบกพร่องหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
แปลว่าเราไม่ได้ไม่รู้ปัญหารู้ปัญหารู้ต้นตอแต่ว่าไม่ได้มีกระบวนการที่จะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับครับไม่มีใครกล้าพอที่จะตั้งองค์กรขึ้นมาแล้วก็บูรณาการทุกสิ่งทุกอย่างมีการแก้กฎหมายปรับกฎหมายหรืออะไรต่างๆให้มันชัดเจนและโดยเฉพาะ ความรับผิดชอบของภาคเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดการฉ้อฉลเนี่ยคุณต้องจัดการ
อืม
นะคุณต้องจัดการทั้งแบงก์ก็ดีทั้งแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ดีหรือแม้กระทั่งคนให้บริการอินเทอร์เน็ตใช่ไหมที่เกี่ยวข้องเพราะว่าพวกนี้มันก็ต้องผ่านเครือข่ายแบบนี้มาใช่ไหมครับ
ครับ
โทรศัพท์ voice over ไอ พี อย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้มันโทรจากต่างประเทศแล้วมันมา
ครับ
station ที่นี่เพื่อเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ไทยนะโดยผ่าน voice over ไอ พี นี่แหละและคนให้บริการ voice over ไอ พี มันมีกี่เจ้าเองนะครับมันก็ต้องจัดการพวกนี้
อืม
เพราะคนพวกนี้จำเป็นที่จะต้องมีอะไรสักอย่างแล้วให้มีการตรวจสอบก็สตชก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการปรับปรับปรุงเรื่องนี้
อืม อืม
นะในการที่จะทำให้คนให้บริการที่เป็น carrier นะ carrier ทางด้านคลื่นใช้คลื่นความถี่ก็ดีใช้สายก็ดีใช้ whatever ก็ดีที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยให้มีการรับผิดชอบเพราะนั้นมันก็ต้องบูรณาการองค์กรกลางองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อที่จะทำให้มันเกิดการชดเชยชดใช้สิ่งที่มันเกิดผิดพลาดขึ้นมาโดยที่จะต้องมาร่วมรับผิดกับผู้เสียหาย
วันนี้แสดงว่า มีอะไรที่ยังต้องทำอีกมากมายแล้วยังไม่ได้ทำเลยหรือว่าทำไปแล้วก็ไม่ได้มาก็ประสานงานกันนะตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่าก็ยังดูแล้วยังไม่ค่อยมีความหวังแล้วก็มันไปโยงใยเรื่องของการเข้าเมืองผิดกฎหมายเรื่องของสีเทาต่างๆด้วยตรงนี้ก็คง หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่ามันเกี่ยวข้องนะ
ครับ อย่างที่เรียนของเรามันมีหลายเรื่องเลยพี่ศิระใช่ไหมแล้วมันมีมันมันมีปัญหาระหว่าง พรมแดนด้วยอะไรเงี้ยนะครับยิ่งของเรากัมพูชาอย่างเงี้ยนะเขาก็แบบ ไม่ต้องไปคุยเรื่องอะไรตอนนี้แต่ในขณะที่เกาหลีใต้เขาส่งคนไปที่นู่นได้เลย นะไปดำเนินการ
ครับ
ควบคู่กับทีมของกัมพูชาเลยเพื่อจะไปจัดการหรืออะไรต่างๆเรียกทูตเรียกอะไรมาใช่ไหมของเราก็ไม่มีแล้วมั้งทูตเราส่งกลับไปละนะครับ
เราเห็นเห็นจีนเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้นะไปจับกลุ่มที่พม่าเป็นหมื่นคนเห็น
ครับ ใช่
กัมพูชาเอ้ยเห็นเอ่อเกาหลีใต้เคลื่อนไหวนะแล้วก็ล่าสุดอเมริกาก็ออกมาดำเนินการหลายอย่าง
เกาหลี เกาหลีใต้ ครับ
เมื่อวานนี้ทูตอเมริกาก็คุยกับนายกรัฐมนตรี เสียดายไม่ไม่ทราบอะไรจริงๆว่าคุยแล้วมีข้อตกลงยังไงกันบ้างหรือเปล่าตรงนี้จะอาจจะทำให้เป็น
ครับ ใช่
เป็นสิ่งที่กระชับทำให้เกิดความ พยายามเต็มที่ในการแก้ปัญหามากขึ้นไหมฮะ
ใช่ครับผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยนะฮะแล้วในในในมุมที่จะต้องทำก่อนคุณไม่มีทางเลือกหรอกยังไงคุณก็ต้องทำ
นะ
นะต่อให้สมมุติ มันมีอะไรเอี่ยวอะไรขนาดไหนตามที่เป็นข่าวมาคุณก็ต้องทำครับอ่าแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องทำแก้ไขให้มันถูกต้องเพราะวันนี้มันกลายเป็นวาระของโลกครับใช่ไหมมันเป็น
อ่า
global agenda มันไม่ใช่เป็น
อ่า
national agenda ที่คุณอนุทินบอกไม่ใช่มันเป็นวาระของโลกที่ต้องจัดการไอ้พวกนี้ให้สิ้นซากและทางเดียวที่ทำได้ก็คือการ แลกเปลี่ยนข้อมูล
อืม
นะมีองค์กรแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนยังไงมายังไงแล้วก็ต้องไปสกัดที่ต้นทางต้นเหตุประเทศที่ให้ถิ่นที่พักประประเทศที่ให้
ครับ
facility ใช้พวกนี้ก็ต้องมีการตั้งออกกฎหมายขึ้นมาเพื่อจะมีการจัดการอย่างเป็นรูปธรรมเดี๋ยวก็จะต้องลามไปจนถึงไอ้พวกแพลตฟอร์มที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
นะที่มันเจาะเข้ามาอะไรเข้ามาครับ
กับก็บอกว่าตอนนี้มีศูนย์รับการแจ้งโกง รับเรื่องเนี่ยเดือนละห้าแสนกว่ารายนะฮะ
ครับ
ก็ตั้งเป้าว่าจะให้ประชุมทุกเดือนจะจับกุมให้ได้หมื่นรายในปีนี้โอ้โห มันยังน้อยไปหน่อยนะอาจารย์
ถูกต้องครับใช่ครับ
โจทย์ใหญ่โจทย์ใหญ่รัฐบาลนี้ถ้าถ้าแก้ไม่ได้ผมว่าสะเทือนฐานะรัฐบาลเลยอาจารย์คิดว่าถึงขนาดนั้นไหม
ถูกต้องครับเขาก็มองกันอย่างนั้นเมื่อเมื่อเมื่อวานผมยังได้ยินข่าวลือยุบสภาเลย
อ๋อเหรอฮะโอ้แปลว่า
<laughs> เมื่อวานมีข่าวลือ
หนึ่งรัฐบาลตัดสินใจเองเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าอาจจะ สู้เรื่องนี้ลำบากใช่ไหมฮะ
อะไรทำนองเนี่ยนะแต่ว่าก็ไม่ได้เชื่ออะไรผมบอกเอ้ยไม่น่าใช่นะก็เช็คไปอีกทีนึงก็ก็เอ่อยังยังยังไม่มีแต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่จิระจะออกหน้าไหนก็ไม่รู้ครับ
ครับ เอ่อ จะมีความหวังไหมโดยสรุปแล้วอาจารย์คิดว่าความหวังจะอยู่ตรงไหนเรื่องนี้
ต้องหวังครับ พี่จิระต้องหวังต้องหวังแล้วก็ต้องต้องกดดันคือวันนี้ประชาชนต่างๆก็กดดันรัฐบาลเห็นไหมฮะนะจะมีเว็บมันจะมีเพจหรือมีอะไรต่างๆที่กดดันน่ะแล้วก็ยกเคสที่เกาหลีใต้ทำก็ดีที่จีนเคยมาช่วยทำก็ดีหรือที่อเมริกาเขาประกาศยึดทรัพย์ประกาศยึดนู่นยึดนี่อะไรไปเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่สงครามอ่าอ่าเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆและคน
ครับ
alert ขึ้นเนี่ยเขาก็กดดันว่ารัฐบาลไม่มีทางเลือกที่ผมเรียนครับต้องทำนะจะทำมากน้อยขนาดไหนเนี่ยมันก็จะวัดแล้วล่ะว่าคุณจริงใจในการแก้ปัญหาขนาดไหนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องจัดการให้มันชัดเจนไม่ต้องต้องไม่เอาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้นิดเดียวเนี่ยเข้ามาเพราะมันจะกระทบเครดิตในการดำเนินการของเราทันทีครับและมันจะเป็นความรับผิดชอบโดยรวมของรัฐบาล
ครับ ครับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องอาจจะไม่เป็นคนทำผิดอาจจะเข้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ต้องโดนมารยาทแล้วก็
ใช่โดยมารยาท
เพื่อความเพื่อความมั่นใจ
ครับโดยสปิริตของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีการทำให้คนอื่นเขาไม่มา เดือดร้อน <laughs> ใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคนพูดไปเถอะแต่คุณอยู่แล้วคุณมีอะไรที่คุณไม่เคลียร์อย่างเงี้ยมันทำงานได้ไงครับพี่จิระ
เดี๋ยวฟังฟังท่านแถลงก่อนเห็นมีข่าวว่าจะแถลงใช่ไหมฮะ
ครับก็ควรต้องแถลงแล้วก็ต้องเอาอะไรให้ชัดเจนครับ
อืม ได้ครับก็
นี่โอ้โหนี่ข่าวลือมันไปถึงขั้นอะไรนะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับว่าเป็นคนใกล้ชิดซะด้วยซ้ำที่มันมี
อ่า
transaction มีอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก็ก็ต้องรอให้เขามาแก้ไขดูนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องเล็กอ่ะพี่รับครับ
อ่า กลายเป็นคนไปเชื่อมั่นไปฟังข้อมูลจากเพจ ในต่างประเทศอย่างนั้นใช่ไหมเพจขุดคุยซึ่งถามว่าใครทำยังไม่รู้เลยเป็นไม่ไม่เป็นตัวตน
ครับ ถูกครับใช่ครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับเขาเลยก็ได้เพียงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องนี้แต่ว่าถามว่าแล้วมันผูกได้ยังไงล่ะถูกไหมฮะถ้ามันถ้ามันไม่มีมูลมันคงไม่
นะฮะ อ่า อ่า
มันคงไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ ก็ คงอยู่ที่รัฐบาลแล้วรีบทำเรื่องนี้ให้กระจ่างและทุกอย่างก็จะสามารถเดินหน้าไปได้นะฮะก็เอาใจช่วยทุกฝ่ายแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ ครับ เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับพี่จิระครับ
ได้ครับ ได้ วันนี้ขอบคุณอาจารย์อารักษ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ